สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ในช่วงรู้จักสุนัขอีกแล้วนะครับผมวันนี้เป็นสุนัขที่ทุกคนนั้นคุ้นเคยและแบบเคยเห็นกันเป็นอย่างมากนะครับและเป็นที่นิยมของคนไทยและต่างประเทศด้วยครับ นั่นก็คือเจ้าปอมเมอเรเนียนนั่นเองเราไปดูลักษณะทั่วไปกันก่อนครับปอมเมอเรเนียนหรือเรียกสั้นๆว่าน้องปอมนั่นเองอยู่ในกลุ่ม Toy Group มีขนาดกระทัดรัดหลังสั้นขนชั้นล่างอ่อนนุ่มแน่นทึบขนชั้นนอกยาวฟูและก็มีขนมากครับ ค่อนข้างหยาบตำแหน่งโคนหางสูงขนหางแน่นเป็นพวงหางวางราบบนหลังปอมส่วนใหญ่นั้นท่าทางตื่นตัวร่าเริงอยากรู้อยากเห็นแสดงความฉลาดให้เห็นได้เสมอ มีย่างก้าวที่คล่องแคล่วสง่างามและมั่นคงครับ ไปดูความเป็นมาของปอมเมอเรเนียนกันก่อนครับบรรพบุรุษของน้องปอมนั้นย้อนไปก่อนคริสตกาลพบภาพวาดในแผ่นหินและรูปรอสำริดครับตามโลงศพที่พบในอียิปต์พบโครงกระดูกของสุนัขพันธุ์เล็กคล้ายกับปอมเมอเรเนียนครับในอุโมงค์ที่บรรจุศพสมัยโบราณของชาวอียิปต์นั่นเองเชื่อกันว่าปอมเมอเรเนียนได้รับการพัฒนาให้เป็นน้องปอมในปัจจุบันครั้งแรกที่เมืองปอมเมอเรเนียประเทศเยอรมันตั้งอยู่ในยูโรเหนือแถบทะเลบอลติกครับดินแดนกว้างใหญ่จากตะวันตกของเกาะรูเกนคือแม่น้ำวีทูล่าที่แห่งนี้มีการเลี้ยงสุนัขอย่างแพร่หลายครับทั้งเพื่อให้เป็นสัตว์เพื่อให้เป็นสุนัขอารักขาปอมเมอเรเนียนมีต้นกำเนิดจากพันธุ์สปิทในสมัยโบราณนั่นเอง บางคนเชื่อว่าปอมเมอเรเนียนพัฒนาจากสุนัขพันธุ์ชามอยซึ่งมีต้นกำเนิดจากตอนเหนือของประเทศรัสเซียแถบไซบีเรียบางคนเชื่อว่าพัฒนามาจากสุนัขป่าซึ่งอาศัยอยู่ตามถ้ำในประเทศเยอรมันครับและถูกนำมาใช้เป็นสุนัขเลี้ยงแกะในทวีปยุโรปตอนกลางและตอนล่างครับนำมาพัฒนาในยุโรปเพื่อช่วยในการเลี้ยงแกะซึ่งบรรพบุรุษของปอมน่าจะมีน้ำหนักมากถึง30ปอนด์บางคนเชื่อว่าปอมเมอเรเนียนมีต้นกำเนิดจากประเทศกรีซ โดยอ้างหลักฐานว่าภาพวาดสมัยโบราณภาพเมื่ออายุ 400 ปีก่อนคริสตกาลหรือเกือบประมาณ 2,500 ปีก่อนมีภาพของสุนัขขนาดเล็กที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายๆปอมในปัจจุบันคือจุด stop ที่ชัดเจนและเด่นชัดนั่นเองช่วงปากแหลมหูสั้นลักษณะการเดินและการแสดงออกนั้นเหมือนกับที่พบได้ในปัจจุบันทุกประการครับ ยกเว้นแต่ตำแหน่งของหางนั้นอยู่ต่ำเกินไปเท่านั้นเองแสดงว่าสุนัขพันธุ์ปอมเมอเรเนียนนี้มีขนาดเล็กมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วครับ ไม่ใช่เชิงพัฒนาที่มีขนาดเล็กลงเมื่อ 40-50 ปีก่อนที่ผ่านมาตามที่คนประเทศอังกฤษนั้นอ้างไว้ครับเมื่อประมาณปี 1800 สมเด็จพระราชินีวิกตอเรียทรงมีความชื่นชอบในสุนัขพันธุ์ปอมเมอเรเนียนและทรงสุนัขของพระองค์นั้นลงประกวดทำให้เกิดความนิยมปอมเมอเรเนียนอย่างแพร่หลายในประเทศอังกฤษครับและเพราะความที่พระองค์โปรดปรานสุนัขที่มีขนาดเล็กมากผู้เพาะพันธุ์หลายคนจึงเริ่มคัดสรรสุนัขที่มีขนาดเล็กในปัจจุบัน ปอมที่เราเห็นในปัจจุบันมีขนาดเล็กลงจากปอมที่เป็นต้นตำรับ 4-5 ปอนด์ครับ ความฉลาดและความสามารถของปอมนั้นทำให้สุนัขพันธุ์นี้เป็นพระเอกในคณะละครสัตว์อย่างต่อเนื่อง ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในเยอรมันครับ นิยมเลี้ยงกันเป็นฝูง บางแห่งทำให้เป็นสุนัขลากเลื่อนก็มีครับ เข้าสู่อังกฤษตอนคริสตวรรษที่ 18 และได้รับความนิยมอย่างสูง เช่นการตั้งชมรมคือ English Pomeranian Club ในปี 1891 ภายหลังสมเด็จพระราชินีวิกตอเรียทรงออกงานพร้อมกับสุนัขพันธุ์นี้บ่อยครั้ง ทำให้สุนัขพันธุ์นี้ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางและรวดเร็วมากครับ ส่วนในประเทศอเมริกามีการปรากฏตัวครั้งแรกของปอมที่งานประกวดสุนัขแห่งปีประมาณปี 1892 ไม่กี่ปีหลังจากนั้นมีการสั่งนำเข้าอีกเกือบ 200 ตัวครับ มาตรฐานของปอมโดยทั่วไปแล้ว รูปร่างจะเหมือนกับสุนัขจิ้งจอก มีขนาดกลาง ตาเป็นวงรีสีดำ หูเล็กตั้งตรง ลำตัวสั้นขนาดกระทัดรัดครับ หางเป็นพวงแผ่อยู่บนหลังครับ ไปดูลักษณะนิสัยกันก่อนครับ น้องปอมส่วนใหญ่มีการแสดงออกถึงความเฉลียวฉลาด ร่าเริง และตื่นตัวเสมอ ซื่อสัตย์ รักเจ้าของ ขี้ประจบ แต่เป็นสุนัขที่ค่อนข้างตกใจง่ายครับ เห่ามาก เห่าถึงกับเจ้าของนั้นเกือบจะรำคาญเลยทีเดียว ยิ่งตัวเล็กยิ่งเห่าเก่งครับ การดูแลรักษาเจ้าปอม การที่จะรักษาขนของปอมเมอเรเนียนให้สวยงามนั้นทำได้ง่ายมากครับ เจ้าของสุนัขใหม่ๆส่วนใหญ่จะเชื่อว่าต้องอาบน้ำให้สุนัขทุกสัปดาห์ และคอยแปรงขนตลอด ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดครับ และจะทำให้ขนของเขานั้นเสียอีกด้วย การอาบน้ำบ่อยเกินไป จะทำให้ขนของปอมเมอเรเนียนแห้งบาง และทำให้ขนร่วงตลอดเวลา การใช้โลชั่น และน้ำยาการทำความสะอาดชนิดต่างๆ ติดต่อกัน จะทำให้ผิวของเขานั้นอักเสบได้ครับ ส่วนใหญ่แม้ว่าขนชั้นนอกจะสกปรกแล้ว แต่ขนชั้นในก็ยังคงสะอาดอยู่ ดังนั้นการแปรงขนเพียงสัปดาห์ละครั้ง และใช้ฟองน้ำชุบน้ำอุ่นๆ ลูบขน จากนั้นเช็ดด้วยผ้าชุบน้ำสะอาดอุ่นๆ ซึ่งบิดพอหมาดๆก็นับว่าเพียงพอสำหรับปอมเมอเรเนียนแล้วครับ แชมพูที่ใช้อาบน้ำสุนัขควรเป็นแชมพูที่ผลิตโดยเฉพาะ เพราะจะไม่ส่งผลกระทบต่อระคายเคืองผิวของผิวหนัง และสภาพขนนั่นเอง ในขณะอาบน้ำอาจจะใช้สำลีอุดหูทั้งสองข้างก่อนจะอาบ หรือใช้มือกดหูทั้งสองข้างลงเบาๆ เวลาอาบน้ำควรราดน้ำให้ทั่วทั้งตัวก่อน แล้วจึงเทแชมพูลงไปและเกาให้ทั่วลำตัว หลังจากนั้นให้ใช้น้ำล้างสบู่ออกให้หมดจด เมื่ออาบเสร็จให้เช็ดตัวให้แห้งพร้อมกับแปรงขนทุกครั้ง การเช็ดตัวให้แห้งเป็นการป้องกันการอับชื้น ซึ่งเป็นบ่อเกิดของเชื้อโรคนั่นเองครับ และยังช่วยป้องกันโรคปอดบวมได้อีกด้วยครับ ส่วนในด้านการออกกำลังกาย การออกกำลังกายมากๆ หรือใช้พื้นที่เยอะๆ ไม่ค่อยจำเป็นสำหรับปอมเมอเรเนียนครับ แต่เราควรหันมาใส่ใจสักนิด ควรพาปอมเมอเรเนียนออกกำลังกายตั้งแต่ยังเล็ก เพราะจะสามารถควบคุมเวลาในการออกกำลังกายได้ดีครับ ควรให้เดินเล่นวันละ 1-2 ครั้ง ครั้งละไม่เกิน 15 นาที ถ้าปล่อยให้วิ่งเล่นกลางแจ้งนานเกินไป โดยเฉพาะเวลาแดดจัดอาจจะทำให้สุนัขนั้นเกิดอาการช็อกได้ครับ หรือว่าอาการนี้อาจจะส่งผลให้สุนัขเสียชีวิตได้ การพาน้องปอมไปออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยทำให้ปอมนั้นไม่ท้องผูก และสามารถป้องกันโรคได้อีกหลายๆโรคครับ การที่สุนัขได้วิ่งด้วยความเร็ว และสนุกสนานไปกับมัน มีผลดีต่อหัวใจ หลอดเลือด กล้ามเนื้อ ต่อมขับต่างๆครับ เมื่อกลับจากการออกกำลังกายก็สามารถกินอาหารได้มากขึ้น ยิ่งถ้าได้อาหารที่ถูกต้อง ยิ่งทำให้สุนัขมีสัดส่วนที่ดีครับ ร่างกายที่แข็งแรง รวมไปถึงสเต็ปการเคลื่อนไหวที่ดี และความสวยงาม อย่างไรก็ดี ไม่ควรให้สุนัขออกกำลังกายหลังจากกินอาหารเต็มอิ่มนะครับ ผู้เลี้ยงที่เหมาะสมสำหรับปอมเมอเรเนียน เหมาะสำหรับผู้ที่มีเวลาเอาใจใส่เรื่องความสวยงามของสุนัขครับ จำเป็นต้องมีการดูแลตัดแต่งขนอยู่เสมอเพื่อความสวยงาม นอกจากนี้ยังเหมาะกับผู้เลี้ยงที่มีพื้นที่ในการเลี้ยงที่จำกัดครับ เป็นอะไรกันบ้างครับสำหรับสายพันธุ์ปอมเมอเรเนียน ผมคิดว่าคงมีหลายคนที่ชอบปอมเมอเรเนียนอย่างแน่นอนครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นเอง แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมและกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆได้ดู และกดสั่นกระดิ่งจะได้รับข่าวสารต่างๆจากช่องของเราอีกต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ